อ่ะโอเคมาแล้วท่านผู้ชมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ปั่นยูสคนดูวันนี้นะครับ เราอยู่กับยูทแรกจากคุณเพียวนะครับผมโอ้ <coughs> bet ยี่สิบนะผู้ชมนะครับผมก็จัดไปนะครับ อืม คุณเพียวบอกขอ bug แบบเนาะแบบหยองหน่อยนะครับอยากผม bug แบบผมมัน bug แตกไหมเขาเรียกว่า bug แตกไหมนะมีใครดูไปหรือยังคลิปเมื่อวานนะ ผมไปย้อนดูแล้วเออผมไม่ได้มองหน้าจอจังหวะเข้าฟรีนะครับ ก็เลยไม่ได้ตกใจไม่ได้เห็นว้าวอะไรนะไปดูย้อนหลังแล้วเห็นแล้วนะครับผมแล้วก็เมื่อวานนั่งคิดอยู่สักพักหนึ่งนะครับว่าจะเอายังไงจะบอก <laughs> จะบอกสปอนไหม <laughs> อ่ะผมก็ไปแจ้งเขาแล้วแหละนะครับ ว่ามันมี bug scatter สองตัวนะครับเออแต่ว่าคือทางตอนแรกผมจะโดนยึดเครดิตเลยนะครับ ผมจะโยนยึดเลยนะครับ ก็คือจะโดนยึดที่เข้าฟรีอ่ะคืนหมดเลยนะครับ แต่ผมก็แย้งไปว่าผมกดซื้อฟรีนะ ผมไม่ได้ หมุนเข้าเอง นึกออกไหม ผมกดซื้อฟรีนะ แล้วมันเป็นอย่างนั้นนะครับ ผมไม่ได้เข้าฟรีเอง นึกออกไหมผมไม่ได้หมุนแล้วมัน scatter สองตัวแล้วเข้า อ่า ถ้าเป็นอย่างนั้นเขาน่าจะแจ้งการเล่นผิดปกตินะครับ เพราะว่า เออเวลาเราไปถอนทาง หลายที่เขาก็คงตรวจสอบใช่ไหมว่าแบบมันมี bug มีอะไรไหมเออถ้าเจอดอกเนี้ยก็น่าจะไม่ได้ถอนนะครับ เออ แต่ว่าก็คือ ก็คือเป็นว่าผมแย้งไปว่า เฮ้ย อันเนี้ยคือผมซื้อฟรีเข้านะ มันไม่ได้เข้าเอง ใช่ไหมคลิปเมื่อวานผมซื้อฟรีเข้านะผมมันไม่ได้เข้าเอง แล้วทำไมผมต้องรับผิดชอบนะครับเขาก็เลยว่าตอนแรกก็ ก็ <coughs> แหม จะออกลูกออกเสียงอยู่เหมือนกัน <laughs> นะครับเออนะครับเหมือใกล้หมดสปอนก็เลยทำอย่างนั้น งงเหมือนกันนะไม่เป็นไรนะครับเขาว่าผมผมหยอกเล่นนะคือไม่ไม่เกี่ยวกับใกล้หมดสปงสปอนหรอกนะครับ ถ้าตัวเกมมันบั๊กเขาก็ เขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเออนะก็เอาเป็นว่านะครับทุกอย่างเคลียร์ด้วยกันไม่มีอะไรนะครับ ก็คือให้มันเป็นไปตามที่เห็นในคลิปเลยนะครับไป นะครับผมถอนแล้ว <coughs> ผมถอนแล้ว สรุปก็คือคอนเทนต์ดันไปแสนผมไม่เอาแล้ว เพราะว่าเขาบอกให้ผมถอนเลยนะครับ ผมก็เลยถอนเลยนะครับผมเออผมถอนออกมาแล้วนะไอ้สี่หมื่นกว่านะ เออก็ไม่ไม่ไม่ได้เล่นแล้วนะครับ ผมไม่ได้เล่นต่อแล้วนะครับ ถอนออกมาเลยมีปัญหาเยอะ ไม่ได้มีปัญหาเพิ่งมีนั่นแหละนะครับ แล้วก็ ผมก็ขี้เกียจลุงลังยุ่งยุ่งยากวุ่นวายผมก็เลยถอนเลยนะครับผู้ชมเดี๋ยวผมเติมเข้าไปใหม่สักหมื่นหนึ่งไปเล่นสนุกสนานของเราดีกว่านะครับผมอ่าไอ้ส่วนที่มันบั๊กก็ จริงๆอ่ะ ไม่แจ้งเขาก็เจออยู่ดีนะครับ เพราะว่าเวลาเราถอนยอดใหญ่เขาเช็คว่างั้นนะครับ ถ้าไปเช็คแล้วเจอการเล่นผิดปกติอีกนะครับเขาก็จะ อันนี้เรานะครับแต่ไม่เป็นไรนะก็ขอบคุณซูเปอร์คัพมากที่ให้โค้ดกันมาเยอะแยะเลยนะครับ ก็ผมก็ เดี๋ยวผมเอาโค้ดไปแจกให้หมดเลยนะครับ วันนี้น่าจะทยอยเอ่อทยอยแจกจนสิ้นเดือนนะครับผมอ่าแล้วเราไป เล่นกันต่อดีกว่าเดี๋ยวพันห้าแล้วตอนนี้ <coughs> เดี๋ยวสาวถ้ำรอบเย็นค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวกดซื้อฟรียับยับเลยวันนี้ผมก็ซื้อ วันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะซื้อฟรีสาวถ้ำด้วยนะครับแล้วก็ตอนเย็นผมก็จะซื้ออีกนะครับซื้อหมุนสลับซื้อเลยปึ้งปังปึ้งปังให้มันถ้ามันเข้า scatter สองตัวอีกผมก็จะทักมันตรงนั้นแหละแต่ว่ามันเกิดขึ้นนานมากนะมันไม่ค่อยผมก็ไม่ค่อยเห็น bug นะเพิ่งเจอนี่แหละนะครับ อืม แต่ไอ้ข้อกรณีแบบของผมเนี่ยหนึ่งคือมีคลิปนะครับ หนึ่งคือมีคลิปผมเอาคลิปไปให้ดูว่าเนี่ยผมซื้อฟรีนะ ผมมีคลิปในช่อง คุณเป็นสปอนผมด้วยมาดูด้วยนะครับก็ ก็มันก็เลยง่ายแบบว่าเราเราไม่ได้หมุนเข้าเองนะครับผมเราซื้อฟรีแต่ว่าตอนนี้ หมุนเข้าเองเนี่ย <laughs> เหลืออยู่พันเดียว อ่ะช่างมันไม่เป็นไรนะครับผมผ่านไปแล้วนะครับผมสำหรับใครที่เจอบงเจอบั๊กก็ อืมโอ้โห เวลาเล่นอยากให้อัดคลิปไว้มากนะครับเพราะว่ามันจะเป็นมันจะสามารถไปแย้งได้นะครับผมเออเนี่ยขนาดเขาเป็นสปอนผมนะเขายัง เขายังจะไม่ให้ผมถอนนะดอกแรก ผมแบบโอ้มันบั๊กเพราะอะไรถ้าผมถ้าถ้ามันเป็นเหมือนที่เขาพูดนะผมหมุนเล่นแบบนี้แล้วผมเข้าฟรี scatter สองตัวเข้าฟรีแตกผมบอกเลยนะว่าผมไม่ได้นะผมไม่ได้ผมไม่ได้เลยนะอันนั้นคือเขาพูดเลยนะว่าไม่ได้นะเข้าฟรีแบบสองตัวผมงงเลยเฮ้ย มันไม่ได้เกิดขึ้นที่ตัวผมไง เออแล้วก็ เราซื้อฟรีไงนึกออกปะเราซื้อฟรีอ่ะยังไงมันก็เข้ามันการันการันตีเข้าฟรีอยู่แล้วเพราะเรากดซื้อไง เออเดี๋ยวผมจะไปพูดอีกทีอีกทีนึงในคลิปสาวถ้ำรอบเย็นแล้วกันนะครับอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้กันก่อนนะดูยูทคุณเพียวก่อนตอนนี้เหลือพันหนึ่ง <laughs> ปาด บ่มีอย่างเลยฮะเนี่ย เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกอายุต่อไปเนี่ยซื้อฟรีเดี๋ยวมานั่งลุ้นกันมัน scatter ครบไหม นะครับผม อ่ะก็เห็นหลายคนนะครับคอมเมนต์กันเข้ามาอยู่นะครับในเรื่องเอ่อนี่แหละเรื่องบางวันคือผมเห็นแล้วแต่ว่าผมแค่ไม่ผมคิดว่าผมเห็นอะไรแบบผมก็ เพิ่งเห็นแล้วก็ไม่ได้อะไรนะครับก็เลยไม่ได้ไปคอมตอบคอมเมนต์อะไรทุกคน นะครับ เดี๋ยวอธิบายแบบชัดเจนอีกทีนึงในสาวถ้ำแล้วกันผมคลิปนี้ผมขอตั้งใจเล่นให้คุณเพียวอีกหน่อยเหลือพันเดียวเลยไม่ ไม่แตกเลย ตายแล้วท่านผู้ชม อันนี้มีพันสี่เอา สู้อีกหน่อยนะไอ้น้องกลับไปก่อน เอ้าฟรีเกมว่ะ กี่ตัวเมื่อกี้ ฮะกี่ตัว สี่ตัวอยู่ เนี่ยถ้าสมมติว่าเมื่อวานเนี่ยผมหมุนแล้วมันเข้าฟรีแบบเนี้ย แบบลงสองตัวแล้วได้เล่นฟรีอ่ะ จบนะครับมันไม่มีผมลองสอบถามแล้วมันไม่มีนะถ้าแบบว่า เกมบั๊ก แบบเข้าฟรีแล้วแบบ ยังไงอ่ะ คือเขาจะเรียกว่าเป็นการเล่นที่ผิดปกติเลยนะครับแต่เราไม่ได้ผิดนะ เออมันจะเรียกว่าการเล่นที่ผิดปกติเลยแบบแบบเคยเคยบั๊กแบบว่า ลายเกมไม่ต่อกันแต่ได้ไหมแต่มันเข้าอ่ะอันนั้นก็ เอ่อ เอ่อการเล่นผิดปกติเหมือนกันแต่เราไม่ได้ผิดนะแต่ว่าเขาแค่จะ cancel นะครับอันนี้ผมถามเช็คมาให้ละ นะครับ ทุกที่เลยแหละแทบแทบจะทุกที่เลยนะครับ เพราะงั้นเกมบั๊ก ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ใช่เจ้าของเกมจะตอบได้ไงมันก็คงมีเกิดขึ้นเรื่อยๆแหละนะครับเกมโลกใบนี้ บั๊กเยอะแยะมากมาย ว่ากันไป แต่ว่าคงไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆนะครับแต่ผมแม่งช็อกเลย ผมเป็นผู้โชคดีเฮ้ยเนี่ยสองตัว ไม่เข้า โอ้ เข้าฟรีก็ไม่ได้เนาะคุณเพียวเนาะเป็นยี่สิบนะครับ โอเคอีกหนึ่งยุทธเดี๋ยวเราไปซื้อฟรีกันน่ะเดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไง โอเค แปดร้อยสุดท้ายแล้วโอ้โห ทรงไม่ค่อยดีเลยว่ะ อืม โอ้โห ไม่ได้อะไรเลยนะตอนนี้ ค้างด้วย หมุนติ้วเลยทีนี้ท่านผู้ชม อืม เรียบร้อยหลุด เรียบร้อยหลุดนะผู้ชม อ่ะโอเคอีกห้าร้อยลุ้นกันต่อ ล็อกยุทธไปเนี่ย วิสามตัวแล้วก็แล้วก็บัคสามตัวเข้าฟรี ไม่เข้าวะ โอ้ย ห้าร้อยสุดท้ายของเราจะฟื้นไหมเนี่ย จะฟื้นไหมเนี่ย โอเคคุณเพียวผมเก็บไว้ให้ร้อยหนึ่งนะ เอ่ออาคุณเพียวนี่เป็นคนที่คุยกับผมทุกวันจริงๆนะครับไม่เก็บแล้ว <laughs> โอเค <coughs> ไว้รอบหน้าขอให้ดวงดีนะครับขอบคุณยูที่ร่วมสนุกนะครับเราเราไปซื้อฟรีอีกเกมหนึ่งครับไม้เดียวเจอกันทุกคนเอามา ก็ถ้าจะปั่นก็ปั่นในสุดว่างั้นนะครับขอบคุณคุณ คุณแม็กนะครับส่งมา ห้าพัน พี่ซื้อให้ผมบ้างเผื่อมันบั๊ก สรุปวันนี้แม่งปั่นยูกูรูสาวถ้ำหมดเลย อ่ะมาเริ่มเลยนะครับสองตัวไหม สี่ตัวว่ะ ถ้าสี่ตัวนี้ผมว่าไม่แตกแน่เลย <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นเอามามาลุ้นกันนะครับไป เป็นยังไงนะครับ อีกหนึ่งยุทธกับสาวถ้ำนะผู้ชมนะครับ เดี๋ยวผมพูดอีกทีนึงในคลิปสาวถ้ำรอบเย็นนะครับ ยุทธผมแล้วกันนะครับว่าเหตุการณ์เมื่อวานเกิดขึ้นยังไงเป็นยังไงมายังไงนะครับผมเดี๋ยวเราคุยกันอีกทีในตรงนั้นนะครับผมเออผมเอาจริงผมก็เพิ่งเห็นตอนผมลงคลิปไปแล้วคนดูเมนนั่นแหละเพราะว่าผมไม่ได้ดูจอจริงๆนะครับผมเออแล้วก็ต่อให้ผมเห็นก่อนผมก็คิดว่าผมก็เอาลงอยู่ดีนะครับผมเพราะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นต่อหน้าผมนะผมก็อยากให้คนดูได้เห็นด้วยแหละนะครับอ่ะเรียบไอ้เหี้ยห้าพันได้หกร้อยไอ้สัสเจอกันครับบ๊ายบายทุกคนขอบคุณทั้งสองยุทธเลย